สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่ สอง วิ่งรูด สาม กับ สี่ นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม สอง แปด หก เก้า สอง แปด สอง แปด เก้า หก เก้า ห้า นะครับผม สำหรับ สอง แปด นะครับผม เป็นล่างชุดหกตัวนะครับผม แล้วก็ เก้า หก เป็นล่าง ชุดสี่ตัวนะครับผม แล้วก็ หก เก้า ห้า เป็นชุดสามตัวบนนะครับผม แอดมินก็เข้าเฉพาะ สอง แปด นะครับผม ล่างชุดหกตัวนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ สาม นะครับผม เป็นแค่แนวทางนะครับผม ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่เก้านะครับผม วิ่งรูดอยู่ที่สอง แล้วก็ห้า สำหรับเก้านะครับผม เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ นะครับผม สำหรับสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ แล้วก็สองเจ็ดนะครับผม สำหรับห้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ห้าสี่นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม เก้าเจ็ด สองสาม แล้วก็ห้าเจ็ดนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม เก้าเก้า สองสอง และก็ห้าห้านะครับผม สำหรับสามตัว มีหกเก้าหนึ่ง แปดสองสี่ แปดห้าสี่ หกห้าหนึ่ง แล้วก็เก้าสองห้านะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่สาม เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่เก้าวิ่งรูดสองกับห้านะครับผม สำหรับเก้านะครับผมแอดมินจะเน้นให้เก้าสามนะครับผมเก้าสี่ เก้าหนึ่งนะครับผม สำหรับสองนะครับผมจะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สำหรับห้านะครับผม ห้าสาม ห้าสี่ แล้วก็ห้าสอง สำหรับในชุดกันนะครับผมมีเก้าเจ็ด สองสามแล้วก็ห้าเจ็ดชอบค่อยตามนะครับผม เบิ้ลสองสองห้าห้า สำหรับสามตัวนะครับผมหกเก้าหนึ่ง แปดห้าสี่ เก้าห้าสองนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ